ร้านนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับผมร้านเด็ดครับผม คนต่อแถวกันคิวยาวเหยียดเลยทุกคน ห้าไม้หกสิบห้าไม้หกสิบ
เอาไปไหม
นี่เห็นเราทุกคน นี่นะ
เอาไปสิบไม้ กินเยอะป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์ทีเดียวเลยของผมเอาเอาเอา เออใช่ห้าไม้หกสิบใช่ไหม บะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะรับชมคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามผม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดใจร้ายมากๆเลยอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับ เอ็ม อาร์ พี เอช อีกเช่นเคยวันนี้เพื่อนจะพาไปเที่ยวงานวัดนะนี่พี่ซีแล้วก็พี่บาส พอดีงานวัดอยู่แถวสาธุซอยสิบพอดีครับผมนี่งานวัด คนน่าจะเยอะอยู่นะทุกคน โอ้โหดูของกิน
สิบบาทเอง
ฮะ
สิบบาท
สิบบาท ของกินเยอะมากทุกคนโอ้ยสีสวยว่ะ ไม่รู้จะเลือกกินอะไรทุกคน ไปเข้าไปดูงานก่อน เฮ้ยโกโกวา เด็กๆคงชอบ
คนดูคนดูคน
เออก็ถือว่าแน่นนะเนี่ย ดูเดี๋ยวทุกคนคนอย่างแน่น ตายแล้วชั่วโมงนี้ก็โควิดเนาะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ไปนำเสนอเลยไหนที่บอกว่าอร่อยอร่อย อาบาททางไหน เนื้อ
สาทิพย์จะแต่งหน้า
เอ่อใต้หน้ากากมองไม่เห็นหรอกแค่นี้ก็โบ๊ะบะแล้ว เออแห้งฉ่ำๆดีเนาะ นี่ก็อะไรนะไข่ปลาหมึกเนาะ ไข่ปลาหมึกโอ้โหมีแต่ของน่ากินว่ะ
หอมทะลุแมสมาเลย
เออ
น่ากินเนาะ
น่ากินน่ากินเนื้อโคขุนด้วยเนาะ ดูทุกคน โอ้โห เนาะมันมันเยิ้มๆเนี่ย น่าโดนเดี๋ยวเราต้องลองเดี๋ยวเราต้องลองต้องลองอันนี้เนาะ เอาดิเดี๋ยวไปร้านอื่นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมา เฮ้ย โอ้โห
อยากกินน้ำ
ไหน
อยากกินน้ำอ่ะแต่แบบมันเปิดแมสไม่ได้
ยำลูกชิ้น ใช่อันตรายเปิดแมสตอนนี้ไม่กล้าจะเสี่ยงนั่งกินยังไม่กล้านั่งเลย
ไก่
เนาะ ไก่ อืมตูด มันอยู่หน้าบ้านพอดีเลยเนาะบาสเนาะอยู่หน้าบ้านพอดีก็เลย เออ ปลาแกะเหรอ ข้าวหน้าปลาแกะเนาะ ข้าวหน้าปลาแกะ เฮ้ยขายดีไปอย่างงี้ข้าวหน้าปลาแกะนี่ข้าวหน้าปลาแกะครับ ข้าวหน้าปลาแกะทุกคน ข้าวหน้าปลาแกะ อ๋อนี่รอเซิร์งเหรอ นี่คือ น้องๆรอเซิร์งอยู่นะครับผมนี่ ใช่ไหม นี่อะไรวะเนี่ยทุกคนอันนี้โตเกียวเหรอหรือว่าขนมเบื้อง โอ้ย ไส้ทะลักเลยทุกคน สุดยอดขนมถังแตกเนาะ ไส้อย่างเยอะสุดยอด ฟักทองเอ้ยไม่ใช่ฝอยทองครับผมฝอยทองครับผมฝอยทอง ใช่ใช่ฝอยทอง เดี๋ยวจะลองชิมดูครับผมเพื่อนๆของหวาน ขนมเบื้องไส้ทะลัก นี่ ฮะ ใช่ขนมเบื้องพวกขนมเบื้องถังแตก นี่เลย ขนมงานวัด นี่เป็นไรครับไม่ต้องใส่ถุงมือโอเค อาบัส
ไอเยอะมากเลยอ่ะ
เออไส้ทะลัก
แล้วก็
หวานนะ หวานนะ
อืมครีมอร่อย
ที่มันไส้เค็มไส้เค็ม อันนี้อะไรวะเนี่ย
เพื่อนเลยวะ
<laughs> เบฟเบฟ หมูหมู เบฟ ลูกหมู เฮ้ยมันทำไมมันชมพูชมพูวะ
รับนี้เริ่มใหม่นะคะ ของรางวัลเลือกได้ทั้งร้านเลยค่ะ เชิญตั้งเลย
ลูกหมูทุกคน ให้อาหารเนาะให้อาหารหมู สตรอเบอรี่
จะได้แบบ คนละครึ่ง
สามสิบครับ
กินนี้กินนูน
เอาเลยไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตามมาครับตามมา
ปาดคุณหมอคืองามแถววะ ร้านนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับผมร้านเด็ดครับผม คนต่อแถวกันคิวยาวเหยียดเลยทุกคน มาเรามาดูไฮไลท์กันครับผมเพื่อนๆนี่ร้านเนื้อโคขุน
เหมือนกัน
เหมือนกันไหมพี่
เหมือนกันครับ
มาแล้วเท่าไหร่ครับ
ห้าไม้หกสิบครับ
ห้าไม้หกสิบห้าไม้หกสิบ
ขาวเลยยูทูบเบอร์
นี่เห็นเราทุกคน นี่
เอาไปสิบไม้
เอาละ
กินเยอะป่ะ
กี่ไม้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์ทีเดียวเลยของผมเอาเอาเอา เออใช่ห้าไม้หกสิบใช่ไหม บะ อันนั้นน้ำจิ้มอะไรพี่
น้ำจิ้ม มะขาม
มะขามของผมเอาเปล่าๆอีกชุดหนึ่ง
ไม่จิ้ม
ไม่จิ้มใช่เอาแบบเปล่าๆ
เท่าไหร่
อ่าหกสิบ โอเค เนื้อย่างโคขุน อ่าทุกคนกลับบ้านไปหาที่นั่งกินครับผมไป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  โอ้ยคนลุมซื้อกันใหญ่เลยทุกคน คำระบาด ดูวันนี้ของเยอะแยะ <laughs> โอเคต้องขอบคุณพี่สี่กับพี่บาสมากๆนะครับผม เอออ๋อไม่ซื้อบะหมี่หมูแดงอีก โอเค นี่มาถึงแล้วครับทุกคนนี่เนื้อย่างอย่างที่เราบอกครับผม เนื้อหวานๆวันนี้พี่บาสเขารังสรรค์ <laughs> พี่บาส พี่บาสกับพี่สี่ครับผม อบายอาเบฟ ไปไหนลูก
เขิน
มานี่เร็วมากินขนมให้ให้ลุงหน่อยเร็วมากินขนมมารีวิวขนมให้หน่อยเร็ว
เบฟครับเบฟกินขนม
มาแล้ว
ดูหน่อยอร่อยไหมเจ้าเนี้ย
นี่ต้องดูคนนี้นี่รีวิว อะไรลูกชิ้นยำลูกชิ้นจะไม่กินเผ็ดเขาต้องไปแข่งลดน้ำหนักนะครับผมนักเทควันโด <laughs> อย่าลืมไปดูตัวเองนะในช่องนะ โอเคไหม โอเคอ่ะจัดการ
เบฟมาชิมอันนี้ให้ลุงอู่หน่อยเร็ว
ไปยิม
อืมอร่อยมาโดนเนื้อกันทุกคน ไป
นมเบื้องอ่ะไปนั่งตรงนั้นดิ
หนึ่งสองสาม
นั่งไปละจะกินอันไหน
อืม
ไปเอาแก้วน้ำมา
นี่ไงเมื่อกี้มีสองสามอันหล่นไปแล้ว
นู่นนะให้ผมดู
อร่อยครับผม
ลูกชิ้นนี้น่าจะอร่อย
อืม
ชิมก่อน
ฮะ ไส้เยอะปะ อย่าดูแก้มคนเจริญนะ <laughs> เก็บไว้ดูเนาะเก็บไว้ดูเนาะเวลาโตมาก็ค่อยมาดูอีกรอบอุ้ย <laughs> หันมาดูดิ หันมาดูดิอ่ะพอแล้ว อ่าพอแล้ว
ปล่อยมันกินไปไม่เป็นไร
อร่อยไหมค่อยๆกิน
แล้วก็ไม่เป็นไรค่อยล้างกินไปเถอะ
ค่อยๆกินอร่อยไหม เออนั่นแหละ
เล็บเอาอีกมือนึงลองอย่างเงี้ย มันจะไม่หกอืม
อืมพัฒนาการของเด็กดูแล้วจะเอาตัวรอดยังไงนะ <laughs> อร่อย
อันนี้อร่อยว่ะ ลูกชิ้นปลาอร่อย อร่อยเลยแหละ
กินหลายๆคนอร่อยดีครับผม จัดไป นี่แหละอาหารงานวัด
ก๋วยเตี๋ยว
ดูป้าป๊ากินแซ่บบอ
อืม อร่อยครับอร่อย
<laughs> ต่างจากลูกไหม
อืม
ต่างกันไหม
ไม่ต่าง
<laughs> ชอบใจ อันนี้คือแบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะ แบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะทุกคนนี่ เนื้อโคขุน <laughs> ดูเลย <laughs> อืม อร่อยไหม <laughs> ไบร์ทอยากกินแล้วไบร์ทอยากกินเนาะ
ไบร์ทไปเอาแตงกวาในตู้เย็นให้แม่หน่อย มันอยู่ในถุงอ่ะ
รสชาติมันก็จะออกแบบมันๆหอมหอมพริกไทยดำนะครับผม
อืม อร่อยเลยแหละ อร่อยเนาะ
อืม
เด็ดคาราตีเนี่ยที่ผมบอกว่าไส้ทะลักเนาะ <laughs> อุ้ยอุ้ย
ร้อน
มือสั่น น่ากินไหมหนึ่งสองสามจัดไป หวาน
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเหรอ <laughs> ไส้เยอะมาก
ยัดไม่หมดคำ
ยอด